สวัสดีครับ วันนี้รายการติดเทรนจะพาคุณมาตามเทรนรับรองว่าคุณจะไม่ตกเทรนแน่นอนครับ วันนี้ผม จูบาซูก้าก้ากรุ๊ปเอ็ม แนะนำตัวดี
ผมจูไรเฟิลเติ้ลกรุ๊ปเอ็มครับ
โอเคครับ วันนี้ตามพวกผมมาเลยครับ
ตามผมไป
เอาไปได้ป่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวก มีบ้าน รถยนต์ อาจจะมากกว่าหนึ่งคัน โทรศัพท์มือถือ วิทยุ โทรทัศน์ เครื่องเล่นไฟฟ้า
เอาเลยนะพี่ แล้วไปไหนเที่ยว หายไปทางไหน สวัสดีครับ วันนี้รายการติดเทรนจะพาพวกคุณมาตามเทรนกันที่แดน่าหาดใหญ่ครับ ตามผมมาเลยครับ
การท่องเที่ยว การท่องเที่ยวกลายเป็นอุตสาหกรรมหรือสินค้า การเดินทางไปพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์หรือการไปเที่ยวต่างประเทศเป็นค่านิยมที่เพิ่มสูงมาก การแต่งกาย ใช้เสื้อผ้าสำเร็จรูป มีแบรนด์เนม แต่งกายตามสมัยนิยม แต่งกายตามวัฒนธรรมตะวันตกหรือตะวันออก ที่เรียกว่า เจทีเค การแต่งกายตามโฆษณา
ไม่ โอเคครับตามมาเลยครับ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ Converse นะครับ Converse เน้นหนักตอนแรกในช่วงแรกก็จะขายพวกรองเท้า แล้วต่อมาก็จะมีพวกกระเป๋าเหมือนกับแบบนี้ครับ
ความรู้แน่นมาก
Converse แล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าอย่างเงี้ยครับเป็นแบรนด์ของวัยรุ่นไม่มีนะครับช่วงนี้
กางเกงในคอนเวิร์ตด้วยไหม
นะครับ
นี่นะครับผ้าเช็ดหน้าหรือเปล่า
ถุงเท้านี่อันนี้แบรนด์ที่อะไรไม่ใช่ครับอันนี้ถุงเท้าอันนี้ของอะไรวะ นี่
กับป้า
ยี่ห้อนี้ยี่ห้อกับป่าหรือว่ากับป่านั่นเอง
ไม่ใช่นะ
โอเคนะ เดี๋ยว นะครับอันนี้ก็ของ Adidas ของสปอร์ตโอเคครับปกตินี่ก็ของยี่ห้อแพงนะ
ขอเชิญทีซีรองเท้าแพรนำบาร์โค้ดมาที่จุดบริการลูกค้าค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพวกยี่ห้อข
ขอเชิญทีซีรองเท้าแพรนำบาร์โค้ดมาที่จุดบริการลูกค้าค่ะ
องพวกทีมบอลนะครับ
อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพัดลม
มุกอะไรของคุณเนี่ย แล้วก็แพนกล้องไปตรงป้ายห้างต่างๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับ
วันนี้นะครับเราจะมาตามติดเทรนด์เกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าของวัยรุ่นนะครับ มีแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งนะครับที่เราอยากจะแนะนำก็คือกล้องไปเลย แต่เราไม่มีตังค์เชิญมาทางนี้ดีกว่า
ถ่าย ยี่ห้ออะไรราคา
790อ่ะ
อือหือ
709ไหม
ยังไงไปซื้อตลาดคนเดินดีไหมถนนคนเดินดีกว่าเก็บดูก่อน
เท่าไหร่นะ 1,990ครับ โอ้โห อือหือ ครับตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน ESP นะครับ
สวัสดีเหรอ
ผมเห็นเสื้ออยู่ตัวหนึ่งนะครับโดนใจมากเลยตามมาดู
เป็นที่แบบสไตล์ที่เต้นตัวนี้ไหมครับ
เซลล์ 20% ได้ไหม ดีนะ
หันมาหันมา
1,795ลาก่อนสวัสดี บ๊ายบายบ๊ายบาย เนาะ งั้นวันนี้สวัสดีครับ ไม่ดี
โอ้สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราสองคนก็อยู่ที่ร้านไอศกรีมที่
ครับผม
ต้องเรียกได้ว่านิยมนิยมมากๆในหมู่วัยรุ่นนะครับก็คือร้านอะไรครับ
ร้านสวินสันสวินเซ่นครับ
เซเว่นเซนวันนี้คุณกรณ์สั่งอะไรมากินครับวันนี้
วันนี้ผมสั่งช็อกโกแลตอะไรก็ไม่รู้ครับผมจำชื่อไม่ได้มันมีชื่อภาษาอังกฤษครับ
ครับและนี้อะไร
อันนี้โอ้โหน่าจะเป็นเดลิควีนนะเป็นอีกหนึ่งร้านที่นิยมกันในหมู่วัยรุ่นนะครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
ของเพื่อนโอเคครับ
ครับกินครับ
กินกินดีครับ
มึงรู้ไหมมันเป็นบุญนะกูป้อนมึงนี่
นี่ต้องใช้ด้วยเหรอ
ผู้กำกับไม่สั่งไม่ทำนะบอกให้ ก็ไหนๆก็ยังไม่กินเลย
การกิน รสนิยมสูง รายได้ต่ำ ระยะการกินไกล การกินแบบบริโภคนิยม กินอาหารแบบฟาสต์ฟู้ดหรืออาหารจานด่วน กินอาหารในร้านหรูหรา กินนอกบ้าน กินอาหารไร้ประโยชน์ เช่น ขนมและของขบเคี้ยว กินอาหารนานาชาติ เช่น อาหารญี่ปุ่น อาหาร
แอนมาที่บริเวณ ทำไมนี่ไม่ลงอ่ะ
การดูแลรักษาสุขภาพ เรือนร่างเป็นสิ่งที่ต้องได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด ยุคไร้ไขมัน กลัวอ้วน การทำให้ผิวขาวขึ้น การเกลียดคนดำ การกินอาหารถนอมสุขภาพ ชาเขียว มังสวิรัติ อาหารบำรุงพลังทางเพศหรือฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ เช่น กระชายดำ สมุนไพร ครีมหน้าเด้ง เครื่องดื่มชูกำลัง กระทิงแดง หรือเอ็ม150
นี่รายการติดเทรนจะพาคุณมาพบกับการ
เดี๋ยวเอาใหม่
เอ้ยหนึ่งบอกเอาใหม่ลบไปก่อน สองสามเอา ทำไมนี่ไม่ลงอ่ะเอาใหม่
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอไปคิดละเมอ พอรู้จักก็อยากจะทักทาย พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตาย จะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลหรือไม่ ก็ไม่รู้